3 สิ่งที่ไม่ควรพกในระหว่างการแข่งขันนะครับผมมี 3 สิ่งเท่านั้นมันมีอะไรกันบ้างมาดูกัน
ติดจี้หนึ่งใบครับผมแล้วก็ใช้งานวิจัยศาสตราจารย์นะครับจั่ว 7ใบครับผม
ครับ โอเคครับ
จั่ว7แล้วติดจี้ไปแล้วตียังไม่ได้ผมผ่าน turn เลยครับ โอเคครับผม
โอเคโอเคขอใช้นันจโมครับผม
เฮ้ย
โอ้ มือดีไหมครับมือดีไหม
โอ้โหมือดีมากเลยครับ
โอ้เสียดายจังเลยเนาะ
เหมือนพี่รู้เลยว่ามือผมมีอะไรบ้างอะ
โอ้ นี่ก็คืออีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ไม่ควรนำสมาร์ทวอทช์เข้ามาในการแข่งขันนะครับเพราะว่าอาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็ได้นะ เขา turn จั่ว ภาชนะ ทิ้งมือหนึ่งใบติดจี้หนึ่งใบ แล้วก็ผ่าน
โอเคครับเข้า turn ผมนะครับ จั่วการ์ดหนึ่งครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ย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 ดีนะ โอ้โหดีนะปิดฝาไว้โอ้โหไม่งั้นการ์ดผม เป็นไงเนี่ย
โอ้ยผมขอโทษครับพี่ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
โอ้รับผิดชอบไหวไหมเนี่ยการ์ดผมราคา200,000
ผมไม่ตั้งใจอะพี่มันมือไปโดนนะ
โอ้ เกือบสิ่งที่ไม่ควรนำขึ้นมานะครับผมระหว่างการแข่งขันนะครับก็คือขวดน้ำหรือแก้วน้ำต่างๆนะครับถึงแม้จะมีฝาปิดหรือไม่มีฝาปิดนะครับ โอเคครบ เฮ้ย มีการ์ดอย่างอื่นด้วยโอ้โหมี Magic the Gathering ด้วยโอ้เกี่ยวอะไรวะโอเคชื่ออะไรนะ ขอเชิญครับขอเชิญนายวิรวัฒน์ครับวิรวัฒน์ครับ
ครับผมครับผมมีอะไรหรือเปล่าครับสวัสดีครับ
ผมได้ทำการตรวจ deck ของคุณนะครับก็ยินดีด้วยอยู่หรอกว่าได้เข้า top 8 แล้วนะครับแต่ว่าในกล่อง
ครับผม
deck ของคุณมันมีการ์ดอย่างอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับใน deck นะครับผมเตือนแล้วนะครับเตือนแล้วนะครับ
เอ้ย เออ มันไม่ใช่ sideboard จริงๆพี่
มันแล้วมันคืออะไรครับมันไม่มีการ์ดโปเกมอนด้วย
เออคือ พอดีแฟนซื้อการ์ดแล้วมาฝากกล่องผมพอดีอะครับ
โอ้เตือนผมเตือนก่อนส่ง deck แล้วนะครับผมว่าให้เอาการ์ดอย่างอื่นออกโอ้เสียดายนะครับผมแต่ว่ารอบนี้คุณต้องถูกตัดสิทธิ์นะครับผมในการแข่งคอปทันนะครับผมและนี่ก็คือสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับผมในการใส่การ์ดอย่างอื่นนะครับผมที่ไม่เกี่ยวข้องกับ
เอ้ย เอ้ย
deck list ที่เราส่งไปในการแข่งขันไปนะครับผมไม่งั้นก็เวลาตรวจ deck หรืออะไรอย่างนี้ก็อาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับผมและนี่ก็คือ3สิ่งนะครับ3อย่างที่ไม่ควรนำมาในระหว่างการแข่งขันนะครับผม